ปัญหาเราเลยไม่รู้จะใส่
สวัสดีค่ะพบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ก่อนจะออกเดินทางค่ะ ก่อนออกเดินทางค่ะ
บ๊ายบายครับ
จะออกเดินทางแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางสู้ๆ ไปแล้วค่ะ ต่างคนต่างจะเดินทาง ไปละ ไปละ
เอาไปหน่อยบ่ได้ไปนำตัวเนี่ย ผมพ่อเราบ่เห็นเพิ่นแต่ง
รถไฟ
เจอกันใหม่บุญกฐิน
กำลังเดินทางค่ะ <laughs> อันนี้พ่ออาจิตาเรามาทันรถตู้อยู่ ไป
กลับแล้วเด้อ
ไปแล้ว
รอรถไฟ เจอกันใหม่บุญกฐิน
แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ถึง
เออ
อีกเดือนก็ควรเดือนสองเดือนนึงก็สิ
ค่ะ แป๊บเดียว
ตุลาพฤศจิกันยาตุลาพฤศจิเนี่ยพฤศจิก็แค่เดี๋ยวบ่ต้องไปนับมันแค่อยู่ต้น
ผมไม่ต้องนับวันที่หนึ่ง
มันมัน มันอยู่ต้นเดือนเนี่ยมันบ่ครับ
จ้ะ วันที่หนึ่ง ตามไป ลุงเดียบอก <laughs> ไม่อยากกลับแรงสงสารคนข้างหลัง <laughs> ผมปิวผมตั้งเหรอ เอาให้ทันรถไฟน่ะ
อ่า
เขาก็สิบ่อันเป๊ะๆเวลาก็บ่เป๊ะปานนั้นนะ ก็น่าจะมีเลทอยู่ ห้านาทีสิบนาทีจั่งซี้ เราเวลาของเราก็รีบเหมือนกันนะ
อืม
ก่อนแปดโมงเหมือนกัน ต้องให้ถึงโรงเรียน ก่อนแปดโมงค่ะ ลูกชายว่า แม่มาก่อนแปดโมงเด้อพะนะ
ด้านหลังเขาได้ได้ถ่ายไหม จริงๆเราแทงสายถ่าย
ใช่
<laughs> สวยกว่า
ใช่ใช่เอาดิ
กำลังเดินทางไป
ไม่ได้เสียงกระดุกดิก น้ำตก เอานะ
อืม
กำลังไปจ้า
อืม
นี่พ่ออาชิตะค่ะคันนี้ คันนั้นพ่อลุงเหรอ
อืม เนี่ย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 
อันรถตู้ อ๋อมอไซค์มอไซค์
เนี่ยปัญหาเดี๋ยว
หนึ่งเก็บห้านี่รถพ่อลุงไม่ใช่เหรอ
มอเตอร์ไซค์จะไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
นี่พ่อไอตะ
อ่ะเลยแซงเลย <laughs> พ่ออาชิตะ ตีคู่หน่อยตีคู่หน่อย ตีคู่รถตู้หน่อย
เดี๋ยวอีกสงสัยไม่ใช่อะไรนึกว่าธุระอะไรก็จะ
อืม เองหัวควนอันพวกนั่งข้างหลังนะ <laughs> พวกเองยิ้มนะ
แล้ว
อืม
โอเคนะ
โอเค ภาพสวย
ตะกี้มาตะลุนี่ ก็ต้องจัดงานอะไรนี่
มาทางลัด ก็หน้าโรงเรียน
วันแม่
หน้าโรงเรียนไง โรงเรียนนีโอไง
เอาละลุ้นแล้วทีนี้ตัดไม่ทัน
สถานีฮอดเราไปของเฮานะ ใช่เจ้า หันรถมาทางนี้เนาะเหมือนเนาะใหญ่เนาะเฮาลงหันเนาะโอ้
จอเลย
เฮาลัดมาทางพี่บัดนี้นี่หออะไร
<laughs> ดูดู บ้านฮัก <laughs>
แล้วแม่นเอาสื่อเลยเนี่ยบ่ต้องใส่บัตรแม่นบ่ครับ
ออกไปตามตามไปเลยตามไปเลย
นะ
อ่ารถไฟมาแล้ว เดินทางปลอดภัยเลยค่ะเด้อ ทันพอดีทันพอดี บ้านฮัก <laughs> ลุ้นกันว่าสิฮอดหรือบ่ฮอดนะคะ อันทันเวลาบ่ว่ารถติดนะคะ มาช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ มาช่วงเวลาเร่งด่วน มานะคะ ตอนนี้รถไฟมาส่งพ่อฮัก เอ่อ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รถไฟกำลังจะมา ทันอยู่ค่ะ ทัน ค่ะค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมเลื่อนรถ
ครับผม
ไปกันนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวคอยแกก่อนทันไหม
อันนี้ซื้อตั๋วใช่ไหมครับเนี่ย
มาส่งค่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่ฉันเลื่อนรถตั้งงั้นเธอเธอไปคอยแกไปแป๊บเดียวไปให้เขาจองตั๋วได้แล้วก็เราก็ค่อย ออกไป แต่ก็ไม่ทัน ถ้าเกิดไม่ทันมันจะได้ไปพร้อมกันไป
ส่งบ้านฮักแล้วค่ะ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> ทุลักทุเล ลุ้นกัน <laughs> คือมีรถกันหมดนั่นน่ะ แต่เพิ่นอยากมารถไฟค่ะ ใช้ชีวิตแบบสนุกสนุก ลองมาแบบนี้ มันก็ม่วนอีกแบบ ก็เมื่อยอีกแบบ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ ตอนนี้กำลังสิไป เอ่อ โรงเรียน ลูกชายค่ะ ไปวันแม่ค่ะ ไปวันแม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เสร็จแล้วก็สิฟ้าวกลับมาบักหมู เป็นห่วงบักหมู เป็นห่วงดีๆค่ะ แม่ลูกอ่อน ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ